Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีมีนในช่วงเดือนเมษายนนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนในเดือน เมษายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซี มีความลึกลับ ในตัวของเขาเองนะคะ อาจารย์ก็จะดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะอันไหนที่ตรงกับคุณก็รับไว้อันไหนที่ไม่ตรงก็ไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะคะเพราะว่าอาจารย์ดูดวงให้กับชาวราศีมีนทั่วโลกเลยนะคะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมสรุปไพ่ความรักให้กับชาวราศีมีนด้วยนะคะ ไพ่ในอดีตใบแรกนะ ของชาว ราศีมีนความรักก็คือได้ไพ่3เหรียญ Queen of Wands 2เหรียญ King of Swords และก็ ไพ่3 4ดาบนะคะ สำหรับไพ่ทั้ง5ใบนี้นะคะได้ไพ่ Major Arcana 2ใบนะคะแล้วก็ไพ่ Minor 3ใบนั่นเองนะ ในอดีตที่ผ่านมาความรักของชาวราศีมีนหลายๆคนนะคะ รู้สึกว่าจะมีคนกลางนะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะหลายๆครั้งที่ชาวราศีมีนนั้นทะเลาะหรือมีเรื่องไม่เข้าใจกันกับคนรักนะคะก็จะมีคนกลางนั้นมาคอยไกล่เกลี่ยหรือคอยแบบ เชื่อมความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนให้มันกลับมาดีดังเดิมนะคะอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะ แล้วมีชาวราศีมีนหลายๆคนหลายๆท่านมีการร่วมหุ้นลงทุนทำธุรกิจร่วมกันกับคนรักนะคะเป็นธุรกิจค้าขายนะ ซะส่วนมากนะคะมีการทำธุรกิจค้าขายร่วมกันกับคนรักอันนี้ก็เป็นไพ่ในอดีตนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Queen of Wands สำหรับไพ่ Queen of Wands นะอาจารย์รู้สึกได้ว่าผู้ชายนะชาวราศีมีนนั้นจะได้ผู้หญิงที่ เธอเป็น ระดับหัวหน้าเลยนะทำงานอาจจะเป็นระดับหัวหน้านะแต่เธอเป็นคนที่มีความอ่อนโยนนะมีความประนีประนอมกับลูกน้องนะถือได้ว่ามีแฟนดีแล้วก็เธอเป็นหัวหน้าที่ดีของลูกน้องเช่นเดียวกันนะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงชาวราศีมีนล่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงชาวราศีมีนนะอาจารย์รู้สึกได้ว่าผู้หญิงชาวราศีมีนนั้น ทำงานเก่งนะคะหรือเป็นระดับหัวหน้าเลยนะ แต่คุณมี passion ในเรื่องของความรักก็ดีพอสมควรนะคุณมีความอ่อนโยนกับคนรักนะ เรียกได้ว่าผู้หญิงชาวราศีมีนนั้นมีความอ่อนโยนแล้วก็มีความเข้าอกเข้าใจคนรักดีนะในช่วงอดีตที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่2เหรียญสำหรับไพ่2เหรียญนะอาจารย์รู้สึกได้ว่า มีการหมุนวนกลับมาของ คนคนหนึ่งนะบางทีคุณอาจจะไม่ได้คุยกันมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วแหละกับคนคนนี้นะ แต่คุณมีช่วงระยะเวลาในอดีตนั้นได้กลับมาคุยกลับมาคบหาดูใจกันอีกครั้งหนึ่งนะมันเหมือนเหรียญเหรียญนี้ที่มันวนกลับไปกลับมานะคะเหมือนคุณสองคนตัดกันไม่ขาดยังไงก็ไม่รู้นะเหมือนว่าถ้าจะเลิกกันไปเลยมันก็เลิกไม่ได้นะตัดกันไปเลยมันก็ตัดไม่ได้นะคะมันยังมีความผูกพันกันอยู่นะ รู้สึกว่าช่วงในอดีตที่ผ่านมาใครหลายๆคนก็มีการกลับไปคบหาดูใจกับคนที่เคยคุยหรือเคยคบกันนะ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ King of Swords สำหรับไพ่ King of Swords นะ อาจารย์รู้สึกได้ว่าผู้ชายนะ โดยเฉพาะผู้ชายชาวราศีมีนนั้นจะเป็นคนที่รู้สึกว่า จะเป็นคนจริงจังกับความรักมากๆ นะคะเป็นคนจริงจังกับความรักรักใครรักจริงเกลียดใครเกลียดจริงนะเกลียดเข้ากระดูกดำเลยนะแล้วก็เป็นคนที่พูดตรงๆนะบางทีก็ตรงจนเกินไปจนทำให้คนรักของคุณนั้นเสียความรู้สึกได้ง่ายๆนี่คือบุคลิกของผู้ชายชาวราศีมีนนะ แล้วผู้หญิงชาวราศีมีนล่ะคะอาจารย์ ผู้หญิงชาวราศีมีนอารมณ์ประมาณว่าก็จะได้แฟนที่จริงจังมาก เขาเป็นผู้ชายที่จริงจังนะจริงจังกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มากนะคะ แล้วถ้าคุณพูดอะไรกระทบกระเทือนจิตใจของเขานี่เขาก็จะเสียใจง่ายนะคะเพราะว่าเขารักใครรักจริง เกลียดใครก็เกลียดแรงเช่นเดียวกันนะแล้วบางทีเขาอาจจะเป็นพวกที่บ้าอำนาจหน่อยๆนะอาจจะบังคับคุณไปด้วยนะในบางครั้งนะคะ ก็อาจจะเป็นพวกที่ทำงานเกี่ยวกับสาขาอาชีพทหารตำรวจนะคะพวกที่มีอำนาจ ต่างๆนะหลงไหลในอำนาจหรือบารมีนั่นเองเนาะ ต่อมาคือไพ่สี่ดาบนั่นเองสำหรับไพ่สี่ดาบนะอาจารย์รู้สึกได้ว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งมีการบล็อกอีกฝ่ายหนึ่งนะเห็นได้ชัดเลยมีการบล็อกกันนะ นะคะอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันหรือทะเลาะกันหรือห่างกันหรืออะไรก็ตามในช่วงนี้นะคะมันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะบล็อกอีกฝ่ายหนึ่งนะบล็อกทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก Facebook Instagram Line Twitter หรืออะไรก็ตามทุกช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะในช่วงนี้คือแบบไม่อยากจะคุยกันหรืออะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นไพ่ทั้งหมดของไพ่ในอดีตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะอาจารย์จะดูในส่วนของปัจจุบันความรัก ปัจจุบันของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกปัจจุบันนะ10 ไม้10 ดาบโอ้โห King of Swords 6 ดาบแล้วก็ The Devil นะคะ โอ้โหชาวราศีมีนในช่วงปัจจุบันนี้เจ็บหนักจังเลยอะนะคะแถมไพ่10 ดาบนั้นเป็นไพ่เสียด้วยนะคะแล้วก็มาได้ไพ่10 ไม้อีก นะคะมาดูความหมายของมันกันดีกว่านะคะ ความหมายของไพ่10 ไม้นะอาจารย์รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ในช่วงปัจจุบันนี้ หลายๆคนหลายๆคู่เลยมีความลำบากของความสัมพันธ์นะ ความลำบากในที่นี้หมายความว่าอะไรอาจารย์หมายความว่าบางทีคุณพยายามที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์ให้มันสามารถที่จะไปต่อได้แต่มันก็เหนื่อยแต่มันก็หนัก แต่คุณก็ยังแบกรับมันอยู่นะ ความรักครั้งนี้นะคะถึงแม้ว่า บางทีคุณอาจจะรู้อยู่แก่ใจว่ามัน เหนื่อยจังเลยมันหนักจังเลย นะคะอยากจะวางแต่คุณก็ยังแบกรับความรู้สึกความรักครั้งนี้เอาไว้อยู่นะ มันเป็นไพ่ที่มีความหมายว่าความรักที่อาจจะเป็นไปได้อย่างลำบาก หรืออาจจะแทบจะเป็นไปไม่ได้นะ แต่คุณสองคนก็พยายามที่จะแบกรับความรู้สึกหรือพยายามที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์ให้มัน ไปตลอดรอดฝั่งอยู่นะคะกำลังแบกอยู่นะ แต่บังเอิญว่าชาวราศีมีน ได้ไพ่10 ดาบขึ้นมาอีกนะคะทั้ง10 ไม้แล้วก็10ดาบขึ้นมาอีกนั่นหมายความว่ามันเป็นไพ่เสียนะ10 ดาบนะ บางคนนี่อาจจะเก็บไข้ได้ป่วยเข้าโรงพยาบาลถึงขั้น เกณฑ์ถึงขั้นแบบผ่าตัดเลยนะชาวราศีมีนขอให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็เจ็บหนักรู้สึกว่าชาวราศีมีนนั้นไปรู้อะไรมาสักอย่างหนึ่งนะเนี่ย คุณไปรู้ความจริงอะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วคุณเนี่ย รับไม่ได้แล้วก็มันเป็นอะไรกระทบกระเทือนถึงจิตใจของคุณนะเหมือนโดนดาบ ทิ่มแทงหลังแล้วก็ไปทะลุถึงหัวใจเลยนะ อาการล่อแร่มากนะคะ สำหรับอาการความรักของชาวราศีมีนในช่วงปัจจุบันนี้หลายๆคนหลายๆคู่เลยนะคะ คุณต้องไปรู้อะไรมาแน่ๆเลยนะคะเป็นความจริงที่คุณรับไม่ได้นะ หรือบางคนนะคะมีเกณฑ์ที่จะเลิกลากันนะในช่วงปัจจุบันนี้นะคะเพราะว่ามันได้ไพ่แบบ มันแบกรับความรักความ รู้สึกนี้มานานแล้วนะ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้น เจ็บมามากแล้ว นะคะ แล้วก็เรียนรู้ที่จะพอแล้วนะคะรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะเดินออกมาแล้วนะคะหรืออีกฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะตัดใจแล้วก็พยายามที่จะเดินออกมานะ เพราะว่า มันเหมือน ทุกๆอย่างมันมีลิมิตของมันทุกๆอย่างมันมีข้อจำกัดของมันนะบางทีคุณอาจจะทำให้คนคนหนึ่งเสียใจมาสะสมมานานแรมปีแล้วนะคะ เขาเสียใจจนไม่รู้จะเสียใจยังไงแล้วนะมันสะสมนะมันอาจจะเป็นความรู้สึกเสียใจที่มันสะสมหมักหมมมานานนะคะ นะ มันมีเกณฑ์ว่าอีกฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะเดินออกมาหรืออาจจะมีเกณฑ์ที่จะเลิกลากันได้ง่ายๆนะคะ ไพ่ใบต่อมาคือไพ่ King of Swords นะคะในช่วงปัจจุบันนี้ชาวราศีมีนก็ยังเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะเป็นคนที่รักใครรักจริง เกลียดใครนี่เกลียดจริงเกลียดเข้ากระดูกดำเลยนะอย่าทำให้ชาวราศีมีนเนี่ยเกลียดนะคะแล้วก็เป็นคนที่พูดตรงๆนะคะในช่วง ปัจจุบันนี้ คิดยังไงรู้สึกยังไงก็จะพูดออกมาตรงๆเลยบางทีอาจจะทำให้คนฟังหรือคนรักนั้นเสียความรู้สึกได้ง่ายๆ นะคะ รู้สึกได้ว่าจะเป็นคนที่จริงจังกับความรักมากๆนะในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่6ดาบ สำหรับไพ่6ดาบนะอาจารย์รู้สึกได้ว่าคุณจะมีเกณฑ์ที่จะ ได้ย้ายถิ่นฐานตามสามีหรือภรรยาไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะจากบ้านเกิดเมืองนอนไปนะคะไปตั้งถิ่นฐานตั้งครอบครัวเป็นของตนเองนะ บางคนอาจจะเดินทางไกลถึง ต่างจังหวัด หรือในระดับต่างประเทศเลยนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ แล้วไพ่ใบต่อมานะคะเป็นไพ่ The Devil สำหรับไพ่ The Devil นะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีมีนนั้นเคยคบหาดูใจกับชาวราศีมังกรหรือ คือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีมังกรอยู่ก็ได้นะ แต่จากที่ดูๆนะส่วนมากแล้วชาวราศีมีนในช่วงปัจจุบันนี้จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุลมนะ แล้วก็มีปัญหาละหองละแหงกันกับชาวธาตุลมนะ และก็มีชาวธาตุไฟเข้ามาด้วยนะคะ แล้วไพ่ The Devil นะบอกให้รู้สึกว่าคุณจะมีความลุ่มหลงรักใครเนี่ย รักแบบหัวปักหัวปั๊มเลยนะในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ นะมันจะเกิดความลุ่มหลงร้อนเล่ารุนแรงนะคะในช่วงนี้ความรักก็จะเป็นประมาณนี้นะคะรู้สึกได้ว่าจะเป็นช่วงโปรโมชั่นช่วงเล่าร้อนลุ่มหลงนะอยากจะเห็นหน้าตลอดเวลาอยากจะพูดคุยอยากจะอยู่ใกล้ๆนะอารมณ์ประมาณนี้เลยนะเป็นการหลงเสน่ห์หลงในรูปร่างของอีกคนหนึ่งก็เป็นไปได้นะและไพ่ใบนี้นะรู้สึกได้ว่า ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะเป็นคนที่เจ้าชู้นะคะเป็นคนที่เจ้าชู้มากๆในกาม นะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบเสี่ยงดวงชอบเล่นการพนันนะชอบการแบบเขาเรียกว่าอะไรไปที่อโคจรนะอาจจะไปชอบไปสถานบันเทิงหรือชอบเที่ยวกลางคืนอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ โอเคต่อมาอาจารย์จะดูในส่วนของอนาคตนะ ว่าความรักของชาว ราศีมีนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะในอนาคตนี้นะ สามถ้วย Knight of Wands The Magician 5ไม้ และก็ไพ่7ไม้นะคะ สำหรับไพ่ในอนาคตนี้นะคะของชาวราศีมีนนะคะมาดูที่ไพ่ตัวตนของคุณคือไพ่ใบแรกก็คือไพ่3ถ้วยนั่นเองสำหรับไพ่3ถ้วยนะในอนาคตนี้ชาวราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะได้พบปะกับเพื่อนเก่าๆนะมีการได้ไปสังสรรค์กับเพื่อนเก่านะคะหรือความรักของคุณก็ มีความสุขดีนะสำหรับบางคู่นี่มีความสุขดีอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาคบกันกับคนรักเก่า นะบางคนอาจจะเลิกลากันไปสักระยะเวลาหนึ่งหรือห่างกันไปสักระยะเวลาหนึ่งมีเกณฑ์ว่าคุณสองคนนั้นจะได้กลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่ง นะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีความเป็นเพื่อนให้แก่กันมากๆนะคะนะแล้วมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้กลับไปคบหาดูใจกับคนรักเก่าด้วยนั่นเองนะ แล้วคุณมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นถ้าคุณกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้นะคะแต่ถ้าชาวราศีมีนหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีแฟนแล้วมีแฟนใหม่แล้ว เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเป็นแค่เพื่อนกันเฉยๆนะคะ แต่คุณสองคนมีความผูกพันกันมากนะตัดกันไม่ขาดนะมีเหมือนมีความเป็นเพื่อนให้กับ กันดีแล้วก็มีความช่วยเหลือกันในระดับหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Knight of Wands สำหรับไพ่ Knight of Wands นะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาว ราศีมีนนั้นนะคะในช่วงอนาคตนี้นะคะ คุณอาจจะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะ คุณจะทำงานเกี่ยวกับสายงานออกนอกพื้นที่เดินทางตลอดเวลานะคะในช่วง ในอนาคตนี้นะทำให้คุณเนี่ยบางทีคุณอาจจะได้พบกับรักที่ บังเอิญไปเจอกันกับสถานที่แบบออกนอกพื้นที่ไปเจอกันนอกสถานที่อะไรประมาณนี้นะ คุณจะได้เจอกับคนรัก แบบประมาณว่าเดินทางแล้วไปเจอกัน หรืออะไรแบบนี้นะคะมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะ ต่อมานะคะ The Magician สำหรับไพ่ The Magician นะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีมีนนั้นมีหัวคิดไหวพริบปฏิภาณนะคะในการแก้ไขปัญหาเนี่ยได้ดีมากๆนะคะเพราะว่า Infinity อยู่บนข้างบนนี้หมายความว่าเป็นความคิดที่ไม่สิ้นสุดนั่นเองนะ ก็คือประมาณว่าชาวราศีมีนในช่วงอนาคตนี้มีเกณฑ์ที่จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟ ธาตุน้ำนะคะ นะในช่วงอนาคตนี้นะคะที่เด่นๆเลยคือชาวธาตุน้ำมาวินนะคะแล้วก็ชาวธาตุไฟด้วยนะ ไพ่ใบนี้ยังแสดงถึงว่าคุณอาจจะคบหาดูใจกับคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเป็นครูเป็น ดีเจ วีเจ หรือทำอาชีพเกี่ยวกับแบบการใช้เสียงนะหรืออาจจะเป็นหมอดูหรือนักทำนายดวงเลยนะคะอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ที่ทำอาชีพเกี่ยวกับอาชีพนั้นๆนะคะนะอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะแล้วชาวราศีมีนนั้นเป็นคนที่คารมดีมากนะถ้าจะไปจีบใครเนี่ย จีบได้ง่ายจีบติดได้ง่ายนะเพราะว่าคารมคมคาย เขาเรียกว่าอะไร คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองนะอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ ถ้าไปจีบใครนี่จีบติดแน่นอนนะ ต่อมานะคะ เป็นไพ่ในอนาคตที่ได้ไพ่5ไม้นั่นเอง สำหรับไพ่5ไม้นะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีมีนนั้นมีเรื่องขัดแย้งกัน นะ ทะเลาะเบาะแว้งกันกับเพื่อนร่วมงานรวมถึงทะเลาะกันกับคนรักด้วยนะ หงุดหงิดง่ายๆนะในช่วงอนาคตนี้นะชาวราศีมีนขอให้ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆนะ ทั้งในเพื่อนร่วมงานทั้งในคนรักของตัวเองมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายๆหรือความคิดที่ไม่ลงรอยกันนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่7ไม้ ไพ่7ไม้นะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีมีนนั้นรู้สึกว่าตัวเองนั้น รู้สึกไม่ปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะหรือคุณรู้สึกระแวงระวัง นะคะบางทีคนรักของคุณอาจจะเคย สร้างรอยแผลหรือเคยสร้างความผิดพลาดในอดีตทำให้คุณรู้สึกระแวงในตัวเขาอะไรประมาณนี้นะคะ ระแวงระวังแล้วก็เป็นคนที่คิดมากนะในเรื่องของความรักในช่วงอนาคตนี้ชาวราศีมีนอารมณ์จะเป็นประมาณนั้นนะคะขอให้ควบคุมอารมณ์ตัวเองดีๆนะกันนะคะ แล้วชาวราศีมีนหลายๆคนหลายๆท่านอาจจะมีการ มีครอบครัวแล้วมีลูกด้วยกันแล้วนะคะคุณสองคนอาจจะอยู่ด้วยกันเพราะว่ายังมีลูกด้วยกันต้องดูแลด้วยกันนะ บางคนหนักไปกว่านั้นเลยนะชาวราศีมีนอาจจะมีการแย่งลูกกันนะ ถ้าหากในอนาคตคุณสองคนจะมีการเลิกลากันเนี่ย มีการแย่งลูกกันเกิดขึ้นนะมีการถามลูกว่า ลูกจะอยู่กับใครระหว่างพ่อกับแม่ถ้าเกิดพ่อกับแม่แยกทางกัน อารมณ์ประมาณนี้เลยนะนี่คือชาวราศีมีนบางคู่นะคะที่จะต้องให้ลูกเลือกว่าลูกจะอยู่กับใครบางคนนี่พึ่งศาลเลยนะว่า เป็นศาลครอบครัวนะคะว่าให้ลูกเนี่ย เลือกนะคะว่าจะอยู่กับใคร นะ ต่อมานะคะอาจารย์จะขอสรุปไพ่นะ ความรักให้กับชาว ราศีมีนนะคะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะคือ Knight of Cups 2 ดาบแล้วก็10 ถ้วยนะคะ สำหรับไพ่อัศวินถือถ้วยนะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีมีนนั้นกำลังจะมีความรักนะในช่วงเดือนเมษายนนี้หรือในอนาคตที่จะถึงนี้นะคะ คุณกำลังจะมีความรักความรักครั้งนี้คุณ มีความ happy นะมีความ in love นะคะนะ แล้วมีความเข้าอกเข้าใจกันดีความรักของคุณทั้งสองคนตั้งอยู่บนพื้นฐานของ รักด้วยความจริงใจนะรักด้วยความรู้สึกไม่ได้รักด้วยทรัพย์สินเงินทองของอีกฝ่ายนะคะนะ แล้วไพ่ใบต่อมาก็คือไพ่สองดาบ ไพ่สองดาบนะมันจะเป็นอีกกรณีหนึ่งไปเลยนะสำหรับชาวราศีมีนบางคู่นะคะอาจจะมีปัญหาของ การคบซ้อนหรืออาจจะมีปัญหาของการคบไว้เผื่อเลือก แต่เลือกไม่ได้ซะด้วยสินะ อยากจะเก็บเธอไว้ทั้งสองคนเลยนะเลือกไม่ได้นะกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้คนนึงก็ใช่คนนึงก็รักนะคะ มันจึงทำให้ความรักความสัมพันธ์บางคู่นะชาวราศีมีนทำให้เลือกไม่ได้นะคะว่าจะเลือกใครอยู่ในชีวิต จึง เก็บไว้ทั้งสองคนเลยอะไรประมาณนี้นะอารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะและไพ่ใบต่อมาก็คือไพ่10ถ้วยนั่นเองสำหรับไพ่10ถ้วยนะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีมีนนั้น ก็มีความสุขดีกับชีวิตครอบครัวนะ สำหรับบางคู่นะมีความสุขมากนะอาจจะมีลูกด้วยกันแล้ว2คนนะคะ มีการวางแผนอนาคตร่วมกันและก็มีหลายๆคู่เลยชาวราศีมีนมีการวางแผนอนาคตร่วมกันว่าอยากจะมีลูกกี่คนอยากจะสร้างบ้านอยากจะทำอะไรร่วมกันในอนาคตเริ่มที่จะมีการวางแผนในอนาคตร่วมกันนะคะถือได้ว่าเป็นไพ่ที่ดีสำหรับคนที่จะวางแผนอนาคตร่วมกันกับคนรักแล้วก็คนที่มีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วก็มีความสุขดีแต่ นะมีข้อระวังว่าสำหรับคนโสดหรือกำลังคบหาดูใจกับใครก็ตามในช่วงนี้นะชาวราศีมีนในอนาคตอาจจะเจอกับคนที่มีครอบครัวแล้ว นะคะเข้ามารัก ชอบชาวราศีมีนได้นะ บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมีน นะคะคุณก็ดูดีๆนะคะว่าเขานั้นเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วหรือยังเนาะจะได้ไม่ตกเป็นมือที่3โดยไม่รู้ตัวนะคะ นะคะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะที่อาจารย์จะมาเตือนแล้วก็ขอให้ชาวราศีมีนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก็แล้วกันนะคะ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะคะ สำหรับวันนี้ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Golden Angel นะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ